ทันได้ฮอดดอกจ้าพี่น้องนี่ พอเห็นวิวงามพี่น้อง หันเป็นพระเจ้าสิบ่เห็นดอก เป็นพระองค์บักใหญ่ เพิ่นนั่งอยู่เทิงอันปลายภูเขาเพิ่น เห็นวิวงามก็ถ่ายมา อยากถ่ายฝากพี่ฝากน้องนี่พี่น้อง ชีวิตครีเอเตอร์ใหญ่เนาะเพิ่นน่ะ ขี้ฟ้าก็งามงามจ้ะพี่น้องเพิ่น นี่ ข้อยก็บูมาขากลับ ข้อยสิไปถ่ายอยู่ ทันได้ฮอดบ้านย่าดอก หาหม่องถ่ายแล้วนี่เด้ พระองค์บักใหญ่พี่น้อง เบิ่งในกล้องมันอันบ่ใหญ่ดอก องค์บักใหญ่บักงามเลยจ้ะพี่น้องนี่ บรรยากาศข้างทางพี่น้อง ทางไปบ้านย่านั่นแหละ ทันได้ฮอดดอกจ้า เอาคลิปซะก่อน ขี้ฟ้าก็งามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ ข้อยสะออนหลาย จะว่าได้จอดรถถ่ายพุ่นละ จะว่าได้จอดอีแดงน้อยถ่ายพุ่นละพี่น้อง งามคักจ้าพี่น้อง เป็นตาไปเที่ยว ข้อยสิไปเที่ยว คันไปได้ดอกว่า บ่รู้จักก็ไปทางไหนกัน เห็นพระองค์บักใหญ่นี่แหละ บรรยากาศงามดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งอีกจักหน่อย ข้อยสิไปแล้วจ้า นี่ ปุ่มจอดรถถ่าอยู่ ว่าให้ถ่ายคลิปในพะนะงามดี ข้อยก็ว่าสิถ่ายอยู่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไปหาบ้านย่าก่อน ทันไปฮอดอยู่ แวะถ่ายคลิปก่อนแล้วข้อย